Miss Chinese Global Thailand สองพันยี่สิบห้า ได้จัดกิจกรรมเก็บตัวณโรงแรมแกรนด์ไชน่าแบงคอกย่านเยาวราช ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าประกวดที่ผ่านจากรอบออดิชั่นมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีสาวน้อยขาเหล็กน้องอันอันรวมอยู่ด้วย โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วยการไหว้สักการะศาลเจ้าไต้ฮงกง เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มูลนิธิปอเต็กตึง เวิร์กช็อปการแต่งหน้าและสร้างตัวตนในสื่อจีน รวมถึงการออกไปท่องราตรีที่ถนนเยาวราช เพื่อสัมผัสวัฒนธรรมจีน ชิมเมนูสุขภาพ และปิดท้ายด้วยการเดินแฟชั่นโชว์ในชุดกี่เพ้าหลากสีสัน
การเก็บตัวรอบนี้ครับ เราถือว่าเราเป็นการรวมคนรุ่นใหม่ที่เป็นสาวหมวยเชื้อสายจีน รวมหัวใจของเขาเข้ามาเพื่อสืบสานความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของจีน จริงๆ ตั้งแต่เข้ามาวันแรกครับ เราเชื่อว่าน้องมีศักยภาพกันอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เราก็ได้ทีมงานของกองประกวด เช่นพี่นกกับพี่จ่าเข้ามาร่วม train น้องๆ ตอนนี้ผมว่าน้องๆก็พร้อมสำหรับเวที Miss Chinese Global Thailand แล้วครับ
โอ้จริงๆมีกิจกรรมเยอะมากเลยครับ แล้วก็น้องๆก็ได้ได้เรียนได้ฝึกอะไรหลายอย่างใช่ไหมตลอด สี่ วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีทั้งมีภาษาจีนเนาะมีร้องเพลงมีมีแต่งหน้า แต่ยังไงก็ตามมันยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่าหลังจากวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมเรื่อยๆ ไปจนถึงตุลา ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนติดตามนะ เพราะว่าจริงๆ เห็นน้องๆ รุ่นใหม่เนี่ยมีความสามารถกันเยอะมาก
ตัวผมเองพุ่งเป้ามาที่โรงแรมแกรนด์ไชน่าแบงคอกเป็นที่แรกครับ เพราะว่าด้วยชื่อแล้วก็ด้วยความเก่าแก่และความผูกพันเกี่ยวกับความเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
ขอบพระคุณกองประกวดด้วยที่เลือกแกรนด์ไชน่านะครับ ไม่ว่าพี่ไบรท์เนี่ยจะเลือกเป็นที่แรกหรือเปล่านะ แต่ผมรู้ว่าพี่จะเลือกเป็นที่สุดท้ายแน่นอน Chinese เราจะไม่เลือกแกรนด์ไชน่าได้ยังไงถูกต้องไหมล่ะครับ
Global ถูกต้องเลยครับ
เออทำเลก็ดี
เราเลือกที่นี่ทุกปีเลย
ชื่อก็ใช่ ขอบพระคุณมากครับ ทุกปีเลยนะ
ครับ
สื่อเยอะด้วยนะ
ตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นแหละครับพี่ไบร์ทขอบพระคุณครับ พร้อมมากครับ เดี๋ยวก็ต้องคือถ้าพร้อมจริงหรือเปล่าเนี่ย ฟังจากผมเนี่ยอาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าหากว่าถามจากผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสอง ท่านเนี่ย ผมเชื่อว่าโรงแรมของเราเนี่ยดูแลดีแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน hospitality service อาหารทุกอย่างนะครับ หรือ location เนี่ยสำคัญมากที่สุด คนจีนเนี่ยเขาจะพูดอยู่ สาม อย่างอย่างนี้นะครับ ว่าเวลาที่เราจัดอะไรก็ตามเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือเทียน时地利人和คำว่าเทียน时นี่ก็คือจังหวะเวลา จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คนไทยคนจีนเราควรจะรักกันมากที่สุด และเราต้องการที่จะโปรโมทการท่องเที่ยว นี่จึงเป็นจังหวะเวลาที่ดีครับ สองก็คือตี้ลี่หรือว่าตี้หลี่นั่นก็คือ location ทำเลตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นทำเลทอง เป็นท้องมังกรใจกลางเมือง นะฮะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดของกรุงเทพมหานคร สามก็คือเหรินเหอนั่นก็คือทุกคนที่มาประกวด ตั้งแต่ผู้จัดกองประกวดคณะกรรมการ จนกระทั่งถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคน เมื่อกี้นี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับ ว่ามีความสามารถมากมายขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บุคลิกหน้าตาภาษาทักษะต่างๆ เมื่อพร้อมสรรพทุกประการนี้นะครับ ผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งในโครงการประกวดที่ดีที่สุดสำเร็จที่สุดอย่างแน่นอนครับ คือเนื่องจากเป็นตำแหน่ง Miss Chinese นะครับ จะต้องมีความเป็นจีน แต่จะต้องไม่ทิ้งความเป็นไทย และที่สำคัญคือหลังจากได้ตำแหน่งแล้ว ต้องมีความสามารถในการที่จะถ่ายทอด วัฒนธรรมได้ ไม่ใช่แค่รู้ภาษาจีนดีหรือภาษาไทยดี แต่ผมว่าสำคัญก็คือวัฒนธรรมทั้งสองประเทศเนี่ยนะฮะต้องสามารถถ่ายทอดไปให้โลกใบนี้รู้ได้ครับ
รอบเก็บตัวครับ เราก็จะมีการเก็บคะแนนจากทัศนคติของน้อง แล้วก็การเรียนรู้ที่พัฒนาการของน้องเป็นหลักอะครับ เราจะมีกิจกรรมต่อจากนี้อีกประมาณ สอง เดือน ตรงนั้นอะจะเป็นตัวตัดสินครับว่าน้องมีศักยภาพมากพอที่จะเป็น Miss Chinese Global Thailand หรือเปล่า พอยของผมก็คือน้องๆต้องมีความรักและพร้อมที่จะสื่อสารความเป็นไทยเชื้อสายจีนออกไป อันนี้คือพอยหลักไม่จำเป็นต้องพูดจีนได้ครับ
อืม ครับ
เราเน้นที่ความสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีซะมากกว่า จริงๆกิจกรรมหลังจากนี้สองเดือนนะครับ มันจะมีความหลากหลายทั้งกิจกรรมที่เราทำเป็น ซี เอส อาร์ กับมูลนิธิปอเต็กตึงเนาะ แล้วก็กิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ทำกับศาลเจ้าตระกูลแซ่ต่างๆ ที่เราจะตระเวนเข้าไปให้น้องๆทำความรู้จักกับแซ่ตัวเองได้มากขึ้น ไปถึงรากเหง้าของประเพณีวัฒนธรรมจีนของคนไทยเชื้อสายจีนของเราครับ สิ่งที่อยากให้เตรียมตัวก็คือใจครับ เตรียมใจให้พร้อม สำหรับรอบ final ในส่วนของศักยภาพน้องๆอ่ะที่ว่ามันมีอยู่จนล้นแล้ว
เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราไม่ใช่เวทีทดสอบภาษา ไม่ใช่สนามประลองภาษาจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาจีนก็ได้ สำคัญคือคุณมีทักษะในการถ่ายทอดวัฒนธรรม ระหว่างสองเชื้อชาติก็คือไทยและจีน อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับตำแหน่งเลยจนกระทั่งถึงรับตำแหน่งแล้ว ก็คือไม่ลืมรากเหง้าความเป็นไทย แล้วก็มีความรักในความเป็นจีน ก็ถือว่ามีความสามารถและคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Chinese แล้วล่ะครับ
ฝากให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับมีอะไรที่พวกพี่นะครับคอยเชียร์อยู่คอยช่วยอยู่เสมอนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันนะฮะเดือนตุลาเดี๋ยวรอรอลุ้นไปด้วยกัน
เมตานิวครบสดทุกข่าว